สวัสดีครับหมอบัวนะครับ นายแพทย์วิษณุ โล่ห์สิริวัฒน์นะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องการนวดเต้านมนะครับถามว่าเมื่อไหร่ต้องนวดเต้านมก็เมื่อเรามีซิลิโคนหรือว่าถุงเต้านมเทียมอยู่ที่หน้าอกเรานะครับไม่ว่าจะเกิดจากการเสริมหน้าอกนะครับหรือว่าเสริมสร้างเต้านมนะครับหรือว่าจะเป็นเสริมหน้าอกยกกระชับก็ตามนะครับทั้งนี้เนี่ยวันนี้จะมีคลิปให้ดูแต่ว่าเป็นการแนะนำโดยทั่วไปนะครับอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำจริงๆเนี่ยต้องถามศัลยแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดให้เราทุกครั้งนะครับก่อนที่จะทำอะไรกับหน้าอกก็ตามนะครับเพราะว่าแต่ละเคสแต่ละเทคนิคในการผ่าตัดเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็อยากจะบอกว่าเริ่มนวดหน้าอกเนี่ยมักจะทำได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับหลังเสริมหน้าอกแล้วนะครับถึงจะเริ่มนวดหน้าอกได้นะครับ ทำบ่อยถี่แค่ไหนก็อย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับก็เหมือนเราอาบน้ำเลยเช้าเย็นเวลาเราถอดเสื้อเข้าไปในห้องน้ำเวลาจะอาบน้ำเราก็ทำการนวดหน้าอกนะครับจะก่อนหรือหลังอาบน้ำก็ได้นะครับ ทำครั้งหนึ่งก็ไม่นานนะครับประมาณสัก 2-3 นาทีก็จะเพียงพอแล้วนะครับทั้งนี้อาจจะมีบางเคสที่ต้องทำมากทำน้อยหรือว่าเทคนิคแตกต่างกันอันนี้ก็ปรึกษาศัลยแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดอีกทีนะครับวันนี้เรามาดูคลิปนี้กันนะครับว่าวิธีการนวดหน้าอกที่แพทย์แนะนำคืออะไรบ้างครับ ไปดูกันครับ แสดงวิธีที่ผิดก่อนนะครับคือการดันอย่างนี้ ไม่แนะนำเนื่องจากว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันทำงานเยอะ ไม่ดีเพราะฉะนั้นเอาใหม่เราจะใช้มือฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ดันเข้ามาปล่อย ดันเข้ามาปล่อยนะครับหรือว่าทำพร้อมกันสองข้างได้ก็คือดันเข้ามา ปล่อย ดันเข้ามาปล่อย นะครับ การนวดอันที่สองนะครับก็คือการนวดออกนะครับเราก็จะอาจจะโน้มตัวมาข้างหน้านิดนึง เอาสันมือวาง ไประหว่างร่องอกแล้วก็ดึงออกปล่อย ดึงออก ปล่อยนะครับใช้มือข้างเดียวกันนวดเต้านมข้างเดียวกันได้ไม่ต้องสลับข้างนะครับ ต่อไปเป็นการนวดหน้าอกขึ้นนะครับแสดงตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องให้ดูก่อนก็คือการที่เราไปขยับเฉพาะเนื้อเต้านม นะครับไม่ถูกต้องนะครับเราไม่ได้นวดเนื้อเต้านมเรานวดซิลิโคนที่อยู่ในโพรงเต้านมเพราะฉะนั้นต้องเอามือวางเราก็กดลึกเราก็ดันซิลิโคนขึ้นแล้วก็ปล่อย ดันซิลิโคนขึ้นแล้วก็ปล่อยดันซิลิโคนขึ้นแล้วก็ปล่อยในลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถทำต่อเนื่องได้สองข้างนะครับ ดันปล่อย ดันปล่อยนะครับออกแรงได้เยอะเลยนะครับดันขึ้นได้สูงเลยแล้วก็ปล่อยนะครับอันนี้เป็นการดันขึ้นครับผม ต่อมาก็เป็นการนวดซิลิโคนลงนะครับตัวอย่างที่ผิดก็คือว่าการที่เราไปดันเนื้อเต้านมลงอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับเราไม่ได้ดันเนื้อเต้านมลงแต่เราจะดัน ซิลิโคนที่อยู่ในโพรง ให้ลงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดันนะครับดันซิลิโคนนะครับอย่างนี้นั้นจะเห็นว่าการดันซิลิโคนเนี่ยจะทำให้ฐานจะตึงนะครับเนี่ยดันซิลิโคนลงเนี่ยฐานจะตึงหัวนมอาจจะถูกดึงขึ้นมานิดๆด้วยซ้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็นวดพร้อมกันได้สองข้างนะครับดันลงปล่อย ดันลงปล่อยนะครับเวลาดันเนี่ยก็คือดันซิลิโคนเข้าไปแล้วก็ดันลงนะครับดันเข้าชิดหน้าอกเราแล้วก็ดันลงนะครับในลักษณะนี้แล้วก็ปล่อยนะครับโอเค ต่อมาก็จะให้ดูว่า ถ้าเกิดว่าเราทำต่อเนื่องจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับที่จริงแต่ละท่าเนี่ยควรจะทำประมาณสัก 5-10 ครั้งนะครับนี่เราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างท่าละ3ครั้งก่อนนะครับเริ่มจากใช้2มือดันเข้าในนะครับ1 2 3นะครับต่อมาก็นวดออกข้างนะครับ1 2 3นะครับต่อมาก็นวดขึ้นบนครับ1 2 3ต่อมาก็นวดลงล่างครับ1 2 3